เขียนนะครับ และเนี่ยครับที่มา ของคลิปนี้ ก็ หาวิธีแก้ก็ไปเจอคลิป เครดิตให้พี่วัฒน์ สนอสนะครับ วิธีแก้ จาก การประกอบปืนหรือ ความซน ของผู้อยากรู้อยากลองก็คือ พี่วัฒน์แกทำเป็นคลิปแก้ไขของ Glock สิบเก้า อันนี้ P10F ก็ขอเอามาต่อยอดแล้วกันก็คือแก้ไขเช่นเดียวกันกับ Glock สิบเก้า คือใช้วิธีลั่นไก ก็จะปลดออกกัน เอามือดันแล้วก็ลั่นไกครับ ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลย ขอบคุณ คลิปแก้ไข ของ พี่วัฒน์ สนอสนะครับ